ยอมใจแอร์ภัณฑิลานุ่งชุดอะไรเนี่ย ท่ามกลางอากาศติดลบ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น จากที่ทราบกันว่าตอนนี้สาวแอร์นั้นแต่งงานใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ กับสามีนักธุรกิจไฟแดง ไอรัชสิทธิ์มั่นคง ที่ควงแขนเข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา และทั้งคู่มีแผนปั๊มทายาทกันแล้ว ล่าสุดตอนนี้ทั้งคู่ควงแขนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศ เช็คอินอยู่ที่เยอรมัน ออสเตรเลีย นับว่าเป็นทริปก่อนมี baby มีภาพหวานๆส่งต่อจากเมืองนอกมาให้ได้ชมกันด้วย นอกจากนี้สาวแอร์ก็ฟาดความแซ่บมาในชุดที่ด้านในบิกินี่ตัวจิ๋วและมีชุดซีทรูคลุมด้านนอก เซ็กซี่แบบปิดไม่มิดจริงๆ ที่เธอถึงกับบอกว่าอากาศติดลบก็ทำอะไรฉันไม่ได้ สวยแซ่บขนาดไหนไปชมกันจ้า
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm.